Yamaha Fino นะครับ รถปี56 เกียร์แยกตรงรุ่นนะครับ เอกสารชุดโอนครบภาษี63นะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ